ครับ สวัสดีครับผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทบ้านครับวันนี้มาดูแคทนะครับ320แรงนะครับ ปรับแต่งพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินไปทางโน้นนะครับ ปรับแต่งพื้นที่ บริเวณหมู่บ้านนะครับ งานวันนี้นะครับงานปรับแต่ง ทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเคลียร์ทำความสะอาด แคทนะครับ320แรงนะครับคันนี้ ครับการทำความสะอาดนะครับ คนขับฝีมือมาก เคลียร์ดินนะครับปรับแต่งสถานที่นะครับเพื่อที่จะสร้าง รีสอร์ทนะครับ ไม่ต้องกวาดนะครับใช้มือโกยอย่างเดียว ขยับไปเรื่อยๆโกยไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับแคท320นะครับ มาปรับพื้นที่นะครับ สุดยอดมาก ครับ การทำความสะอาดนะครับ ปรับบริเวณปรับที่ดินให้มันเสมอนะครับ นี่นะครับการปรับแต่ง ตอนนี้นะครับ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ กิ่งไม้ติดนะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่อุไร เติมสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลปราสาทนะครับได้กำลังคุยกับ
ขวบหมดเลยเนาะ แล้ว ห่างจากเสาไฟฟ้ามาเนี่ย
พนักงานขับรถ
คือปันวางโชว์ไปได้ไง
แบ็คโฮนะครับ
มากรอยเจ้นะ
เพื่อ
เออไอ้แม่ดะจะแต่
จะบอกให้ปรับ พื้นที่นะครับว่าต้องทำยังไง
วางโชว์ไปให้หนูพดแกเดินแต่นี่มาแต่ห่างจากเสาไฟฟ้าประมาณ5 เมตร จากกรอย จ้ะ ไม่ใส่เฉพาะเป็นที่ที่พอที่เราจะปลูกบ้านได้ทำอะไรได้ เอาไว้ จ้ะทั้งหมดไปนู่นเลย เนี่ยนะ จ้ะ พวกเนี้ย จ้ะ 2 ล้านเนาะ2 ล้าน โอ้ พี่เจ้า เจ้าเดียว
นะครับตอนนี้นะครับรถทีมงานนะครับ มาขนนะครับ ขยะ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำลาย นะครับ มาดูนะครับ การทำงานของรถ แมคโครนะครับแคท320นะครับ 312D นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน คันเหลืองนะครับ คือจะตัดกิ่งไม้เพื่อที่จะเอาไปเทนะครับทำความสะอาดบริเวณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆผมก็สร้างให้พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ